ปตท พลังที่ยั่งยืน
สวัสดีครับ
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 ต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่รายการ Wake Up Thailand นะครับพบกันอีกครั้งที่นี่ทาง Voice ที วี นะครับตื่นมารับอาหารสมองเปิดมุมมองใหม่ๆนะครับอาจารย์ซิโร่เดี๋ยวคุณชูวัฒน์อยู่กันนะครับในวันนี้
ครับ
ปกตินี่ก็เป็นคนที่กินข้าวไทยกันอยู่ใช่ไหมฮะ
ครับ
ครับ
ก็ไม่มีปัญหาอะไรใช่ไหมฮะ
ไม่มีฮะ
ผมคิดว่าข้าวหอมมะลิไทยเป็นข้าวที่อร่อยที่สุดในโลกเหมือนเดิม
ครับ
ครับ
แล้วก็ยังไม่ค่อยมีข่าวว่ากินข้าวแล้วป่วยนะฮะ
เออแล้วผมก็ยังไม่ได้มีโอกาส ลองทดลองรสชาติของข้าวในยุคนี้
ครับ
แบบยุคเนี่ยที่จำนำเข้ามาแล้วออกขายเป็นข้าวถุงอะไรเงี้ย
อืม
ว่ามันแย่ลงหรือดีขึ้นอย่างที่คนแบบวิจารณ์กัน
ที่บ้านที่
กินแล้วปวดหัวไหมฮะ
ที่บ้านคุณปลื้มทานข้าวถุงไหมฮะ
ฮะซื้อข้าวถุงตามซูเปอร์มาร์เก็ตมา
อ่าแต่เขาบอกว่าคนส่วนใหญ่นี่กินข้าวกระสอบนะฮะไม่ได้กินข้าวถุง
อ้าวเหรอครับ
อืม
อ๋อ
ข้าวกระสอบนี่ขายได้มากสุด คือคนบริโภคจากข้าวกระสอบ
ซื้อเป็นกระสอบกระสอบ
ใช่ใช่
ที่แบ่งขายใช่ไหมฮะ
ใช่ที่แบ่งขายอืม
อืม
แต่ถ้าเกิดข้าวถุงที่ซื้อในซูเปอร์มาร์เก็ตส่วนหลังเนี่ย มันก็จะมีกระแสวิพากษ์วิจารณ์มาโดยฝ่ายที่ไม่เห็นด้วยกับนโยบายรับจำนำที่มองว่ารัฐบาลเอาเอาข้าวไปเก็บไว้ในสต็อก
ครับ
ข้าวเริ่มเก่าก็เลยต้องรมรมควัน
ครับ ครับ
แล้วก็ช่วงหนึ่ง
พยายามจะโยงอย่างนั้นแหละ
อืม
อืมแต่ ก็ไม่รู้จะโยงถึงหรือเปล่านะฮะ
คือมันดูเหมือนว่าเป็น มีวาระทางการเมืองอยู่นะฮะอดที่จะมองไม่เห็นไม่ได้เพราะว่าจริงๆผมก็ไม่ชอบนโยบายจำนำข้าว
อืม ครับ
แต่ว่าวาระทางการเมืองในที่นี้ก็คือ ต้องการที่ให้รัฐบาลเนี่ยเลิกโครงการนี้แต่ว่าวิธีการที่จะนำไปสู่การยกเลิกโครงการนี้ก็คือต้องเล่นให้รัฐบาลเพลี่ยงพล้ำอย่างยิ่งโดยการที่มองว่ารัฐบาลไปทำให้คุณภาพข้าวไทยเนี่ย
ครับ
มันต่ำลง
อืม
มันมันมาแบบนั้นเลย
ครับ
ซึ่งตอนนี้มันก็ในช่วงที่ผ่านมาก็ลามปามไปถึงขั้นเป็น conspiracy theory ก็มีใน forward mail หรือ share link ต่างๆ ก็คือรัฐบาลต้องการให้คนไทยกินข้าวแล้วตายหรือให้คนไทยกินข้าวไม่ดีเราจะได้โง่ อันนี้ในเวอร์ชันที่แย่สุดก็มีแบบนี้จริงๆ
อ๋อแล้วแล้วจะได้เลือกพรรคเพื่อไทยต่ออะไรอย่างนี้
ใช่
อ๋อคือสมรู้ร่วมคิดกันไปกันใหญ่คือ
นี่คือความเป็นจริงของประเทศนี้ฮะ คนจำนวนมากคิดแบบนี้
ครับคือปรากฏว่าทางมูลนิธิเพื่อผู้บริโภคเนี่ยนะซึ่งอันนี้ก็ถือว่าเป็นกลางนะฮะ
ครับ
มูลนิธิเพื่อผู้บริโภคเนี่ย เขาเอ่อเปิดเผยถึงการสุ่มตรวจข้าวสารบรรจุถุง สี่สิบหก รายการด้วยกัน สี่สิบหก รายการนะฮะข้าวถุงนะฮะปรากฏว่า
ครับ
ไม่พบยาฆ่าแมลงและยายากันราตกค้างนะฮะแต่ว่าพบสารรมควันบางตัวอย่างนะฮะพบสารรมควันบางตัวอย่าง คราวนี้พบสารในในทั้งหมด สี่สิบหก ยี่ห้อที่เขาตรวจเนี่ยนะฮะ คราวนี้เขาก็ออกมาตรวจเพื่อประโยชน์ของสาธารณะเพื่อการคุ้มครองสิทธิผู้บริโภคอันนี้ไม่ใช่ไม่ใช่รัฐบาลไม่ใช่หน่วยงานของรัฐบาลนี่เป็นหน่วยงานที่ปกติแล้ว ก็ค่อนข้างที่จะกล้าที่จะยืนอยู่ตรงข้ามรัฐบาลพอสมควร
ครับแล้วก็เป็นก็เป็น
นะฮะ
เอ็น จี โอ ซึ่งบางกลุ่มก็จะมองว่าเป็นฝ่ายตรงข้ามรัฐบาลด้วยซ้ำ
อ่าเขาก็ตรวจรอบนี้คราวนี้เขาบอกว่าการตรวจสอบสารเคมีตกค้างในข้าวสารบรรจุถุงเนี่ย
ครับ
นะฮะแล้วก็ไปดู ทั้งหมดเนี่ยนะฮะ ไปดูยาฆ่าแมลงกลุ่ม ที่มีชื่อว่า ออร์กาโนฟอสเฟตแล้วก็คาร์โบเมตแล้วก็ยากันราฟันจไซด์เนี่ยนะฮะแล้วก็ดูสารรมควันข้าวเมทัลไบรไฮเท่านั้น คราวนี้ เขาไปดูทั้งหมดปรากฏว่า สี่สิบหก ตัวอย่างเนี่ยไม่พบการตกค้างของยาฆ่าแมลงกลุ่มออร์กาโนฟอสเฟต และคาร์โบเมตรวมทั้งไม่พบสารตกค้างของยากันราหรือฟันจไซด์
ครับ
นะฮะแต่ว่าที่พบเนี่ยมีสารรมควันข้าว ซึ่งสารรมควันข้าวตกค้างเนี่ยพบใน สามสิบสี่ ตัวอย่าง
ครับ
จาก สี่สิบหก ตัวอย่าง นะฮะหมายความว่ามีหมายความว่าอย่างไรหมายความว่ามีการใช้สารรมควันข้าว ในสัดส่วนที่เกินครึ่งหนึ่งของข้าวถุงที่เขาสุ่มตรวจ
อืม
ครับแต่เกือบทั้งหมดไม่เป็นอันตราย
ครับ
อืม
นะฮะไม่เกินมาตรฐานของเอ่ออาหารและยาของอเมริกา
อ่า
อืม
และมาตรฐานของยุโรป
มาตรฐานในการใช้สารรมควันข้าวซึ่งอันนี้เรารวมถึงเมทัลไบรไฮที่มีการพูดกันถึงบ่อยเนี่ยนะฮะ
ครับ
ถือว่า ต่ำถ้าเทียบกับแบบที่เขาปล่อยให้ไปตามหลักสากล
อืม
ครับ
ครับ
นะฮะ
ก็มีแค่ตัวอย่างเดียวฮะที่เกินมาตรฐาน
อืม
อ่า
นะฮะคือของบริษัทข้าวยี่ห้อหนึ่ง นะฮะซึ่งก็
ในในข่าวก็เป็นบริษัทโคโค่
ครับหนึ่งในสี่สิบหก
หนึ่งในสี่สิบหกซึ่งบริษัทเนี้ยพอเจอเมทัลไบรไฮเยอะกว่าเกินเกณฑ์เนี่ย
ครับ
ครับ
เลยได้ดังเลยฮะ
ครับ
ลงหนังสือพิมพ์ทุกฉบับวันนี้เพราะว่าที่
ครับ
ว่า
เหลือเนี่ยเขาตรวจแล้วไม่เจอ
อืมแต่ผมคิดว่าความน่าสนใจก็คือว่าวิธีเล่นของสื่อแต่ละฉบับต่อเรื่องนี้ไม่เหมือนกันใช่ไหมฮะคือเนื้อข่าวจริงๆเนี่ยของมูลที่คุ้มครองผู้บริโภคนี่ก็คือเขาบอกว่าข้าวเนี่ยมันมีสารปนเปื้อนอยู่จริงแต่ว่าเป็นเป็นเป็นในระดับปริมาณที่ไม่อันตราย
ฮะ
ครับ
แต่พอไปดูวิธีพาดหัวของของสื่อหรือว่าของเว็บไซต์ก็จะคนละเรื่องนะครับอย่างเช่นดูของ Post Today ฮะ ข้าวถุงกระเจิงมูลที่ผู้บริโภคพบสารตกค้าง
โอ้โหกระเจิงกันเลย
กระเจิงเลย
เด้งเลยขายไม่ได้
คืออ่านปุ๊บนี่นึกว่าโอ้โหทุกยี่ห้อมีสารจนกินแล้วตายแน่
พังแล้ว ใช่
และที่เจอนี่จริงๆที่เจอคือเมทัลไบรไฮ
ๆครับ
ครับ
ซึ่งก็ใน
เข้าใจว่า
สี่สิบหก ยี่ห้อเจออยู่หนึ่งยี่ห้อ
เจอหนึ่งยี่ห้อและเจอหกสิบสี่คือมาตรฐานอยู่ที่ห้าสิบ
ครับ
อ่าแต่ว่าไปเจอที่อัตราที่หกสิบสี่
อืม
ครับ
อ่าแล้วนอกนั้นเนี่ยก็ต่ำกว่าห้าสิบหมดเลยแล้วก็มีสี่สิบเอ็ดไล่ลงมาซึ่งก็ยังอยู่ต่ำกว่ามาตรฐาน
อืม
ต่ำกว่ามาตรฐานแต่ว่าปัญหาคือสิ่งที่มูลนิธิคุ้มครองผู้บริโภคพูดด้วยก็คือว่าจีนเนี่ยมีมาตรฐานที่สูงมากเรื่องนี้
อืม
อืม
อื มอืม
จีนเนี่ยบอกว่าไม่เกินห้า
อืม
ทีนี้ถ้าเกิดถ้าเอามาตรฐานจีนเนี่ยมันเกินเกินเยอะ
อ๋อเป็นปัญหาเพราะว่าเราไปทำ จี ดี จี กับจีนจีนจะซื้อข้าวไทย
ครับแต่ปัญหาคือเขาไม่เคยบล็อกข้าวเราไงฮะ
อืม ครับ
อ่า
แม้ว่ามันมีสารตกค้างที่อ้างกันว่าเกินห้าเนี่ยนะแต่เขาไม่เคยบล็อกข้าวไทยแปลว่าอะไรแปลว่าจีนอาจจะใช้มาตรการนี้ในการกีดกันทางการค้า
อืม
หรือว่าต่อรองข้าวมากกว่าจะเป็นเรื่อง
เป็นไปได้
อืม
มาตรฐานคุณภาพ
มันอาจจะมีผลถึงราคาถ้าเอาตามจริงสมมติเขาเกิดเลือกขึ้น
ครับ ใช่
อืม
มาต่อรองกับเรื่องนี้
ครับทีนี้สื่อพาดหัวอะไรบ้างอย่างนอกจาก Post Today นะฮะผู้จัดการออนไลน์นะฮะ ผู้จัดการนะฮะ
ครับ
ผู้บริโภคตรวจสอบข้าวถุงพบโคโค่มีสารตกค้างเกินมาตรฐาน
อืม
นี่ธรรมดานะฮะ
อันนี้ก็แฟร์นะพูดถึงแค่ยี่ห้อเดียวที่เป็นปัญหา
ใช่
อืม
ไทยรัฐนะฮะมูลนิธิเพื่อผู้บริโภคเผย ผลสุ่มตรวจข้าวถุงไม่พบยาฆ่าแมลง
อ่
อืม
อันนี้บวกเลยนะฮะ
า
ไบโอไทยนะครับซึ่งเป็นหนึ่งในองค์กรตรวจสอบร่วมกับมูลนิธิเพื่อผู้บริโภคบอกบอกว่าผลการตรวจเมทิโบไมด์ตกค้างในข้าวสารยี่ห้อต่างๆในท้องตลาดนี่คือเป็นจั่วหัวเป็นกลางกลาง ในใบแถลงข่าวของไบโอไทยและมูลนิธิเพื่อผู้บริโภคที่ส่งมาถึงสำนักข่าวซึ่งประชาไทยได้รับด้วยเนี่ย
ครับ ครับ
อืม
อืม
ไม่จั่วหัวเลย
อืม
ผู้สื่อข่าวสำนักต่างๆไปพิจารณาเอาเองว่าจะพิจารณาไงคือเขาเขาเป็นกลางมาก
อืม อืม
เขาให้ข้อมูล
ให้ข้อมูลอย่างเดียว
ครับ
อิสลาครับศูนย์อิสลาของสมาคมนักข่าว พาดหัวว่าด่วน พบข้าวถุงสามสิบสี่ยี่ห้อจากกลุ่มตัวอย่างมีสารรมควันตกค้างจี้รัฐตรวจสอบโรงสีผู้ผลิต
อืมจี้รัฐตรวจสอบโรงสีผู้ผลิตรมควันตกค้างมันฟังดูน่ากลัว
อืม
น่ากลัวฮะ
แต่ว่าสารรมควันจริงๆแล้วเนี่ยทางกรมควบคุมโรคเนี่ยเขาออกมาการันตีนะฮะอธิบดีกรมควบคุมโรคนายแพทย์พรเทพสิริวนารังสรรค์เขาบอกว่าการใช้สารรมควันในข้าว ของไทยจริงๆแล้วเนี่ยใช้สารประเภทนี้มานานกว่า สี่สิบ ปี เมทัลโบรไมด์นะฮะเป็นก๊าซที่ไม่มีสีไม่มีกลิ่นสามารถฆ่าแมลงได้ในทุกระยะของการเจริญเติบโตการฟุ้งกระจายและแทรกซึมเข้าไปในสินค้าได้ดีไม่กัดโลหะเขาก็เลยใช้กันนะฮะ
ครับ
ครับ
นั่นคือเป็นเป็นที่ใช้กันในหลายประเทศสามารถสลายตัวได้ภายใน สามถึงสี่ ชั่วโมง ถึง ห้า วันก็แล้วแต่
อืม
นะฮะคราวนี้ส่วนฟอสฟีนเป็นสารรมควันแบบเม็ดใช้ ใช้ในผลิตผลการเกษตรที่บรรจุกระสอบหรือถุงทำปฏิกิริยากับโลหะเช่นทองทองแดงและเงินใช้เวลาสลายตัวประมาณห้าชั่วโมง นะฮะเมทัลโบรไมด์ถือว่าเป็นยาที่นิยมมาหลายสิบปี
ครับ
ครับ
ทั้งในประเทศไทยและก็ประเทศอื่นๆนะครับก็
อืม
ทางอธิบดีกรมควบคุมโรคเขาบอกว่าไม่มีปัญหาในในเรื่องนี้คือมันค่อนข้างปลอดภัย มากจริงๆคือผมเห็นด้วยกับการที่เราจะไปจี้ให้รัฐตรวจสอบคุณภาพข้าวนะ
ครับ
ด้วยความที่ ข้าวเนี่ยถ้าเก็บในสต็อกนานเนี่ยแล้วระบายมันไม่ได้ซึ่งเป็นปัญหาของรัฐบาลนี้อยู่เหมือนกันเนี่ย
อืม
คุณภาพมันอาจจะเสื่อมลง
ครับ
ครับ
แต่ว่าคราวนี้มันในช่วงที่ผ่านมามันดราม่ากันเยอะไง
ครับคือคือ
มันก็เลยทำให้สวิงมาทางด้านนี้
คุณภาพที่เสื่อมเนี่ยมีหนึ่งก็คือรสของข้าวมันไม่หวานเท่าเดิมไม่มันเท่าเดิม
อืม
อันนี้เป็นเรื่องของรสชาติ กับคุณภาพที่เสื่อมลงแบบแปลว่ามันอันตรายหรือไม่เนี่ยเป็นคนละเรื่องกัน
อืม ครับ
ฮะ
กรณีเมทิลโบรไมด์เนี่ยนะฮะมันไม่มีผลต่อสุขภาพหมายถึงว่าเมื่อมันซาวน้ำเนี่ยในวิทยาศาสตร์กรมวิทยาศาสตร์การแพทย์ออกแถลงบอกว่าถ้ามันซาวน้ำเนี่ยมันก็หายไอ้ที่ตกค้างอยู่เนี่ยฮะ ไม่ว่าจะเกินมาตรฐานหรือไม่เกินมาตรฐานเนี่ยข้าวเนี่ยถ้าเอาไปซาวน้ำมันจะหาย
อืม
อืม
และเมทิลโบรไมด์ ผลต่อสุขภาพเนี่ยถ้าเกิดไม่เกินมาตรฐานมันไม่มีแต่ที่มันมีแล้วเขาห้ามนำเข้าเมทิลโบรไมด์แล้วเพราะมันเป็นข้อตกลงเรื่องของ Greenhouse Effect
อ๋
อืม
อ่ามันเป็นเรื่องปฏิกิริยาเรือนกระจก
อ ที่เกิดขึ้นเวลารมควันนี้
เขาถึง ใช่
นี่แปลว่าถ้าผมเป็นคนรักสิ่งแวดล้อมผมก็ไม่ควรจะกินข้าวที่มีสารพวกนี้เพราะ
ปัญหาคือว่ามันมันใช้ฟอสฟินตัวต่างๆเนี่ยมันมันไม่ดีเท่าเมทิลโบรไมด์
สร้าง greenhouse effect
ครับแล้วก็ไม่ต้องขับรถด้วย
ผมว่าเรื่องนี้มันน่าสนใจตรงนี้ด้วยหรือเปล่าว่าในสุดการเถียงกันระหว่างรัฐบาลกับฝ่ายตรงข้ามรัฐบาลเนี่ยคนซึ่งออกมาให้ข้อมูลแล้วกลายเป็นคนซึ่งสังคมเชื่อที่สุดตอนนี้คือ เอ็น จี โอ ซึ่งบังเอิญว่าเป็น เอ็น จี โอ ที่ผ่านมาหลายคนมองว่าเป็นฝ่ายตรงข้ามรัฐบาลแต่ว่าคราวนี้เนี่ยผมคิดว่าก็ให้ข้อมูลในแง่ที่ไม่ได้ ต้องการจะถูกใช้เป็นเครื่องมือในการเล่นงานรัฐบาลคือให้ข้อมูลซึ่งซึ่งแฟร์กับทุกฝ่ายจริงๆ
แต่ก็ยังโดนใช้เป็นเครื่องมืออยู่ดีเพราะว่าอุตส่าห์ดันไปตรวจเจอหนึ่งบริษัท
แต่นั้นเป็นปัญหาเป็นปัญหาของสื่อกับฝ่ายที่อยากเอาเขาไปใช้ประโยชน์แล้วไง
คือเอ็นจีโอ ที่เดินงานด้วยงานข้อมูลอย่างเช่นมูลนิธิผู้บริโภคหรืออย่างที่เราเคยเอาคุยมาคุยบ่อยๆเรื่อง เอฟ ที เอ เนี่ยเขาค้นคว้าเลยเขาเอาข้อมูลมาโชว์
ครับ
ฮะ
ปัญหาคือว่า มันก็จะถูกหรือ ที ดี ไอ ก็ตามเนี่ย
อืม
ก็จะเอาข้อมูลมาโชว์แต่สื่อก็จะเอาไปเล่นและปั่น
แสดงแสดงว่าปัญหาไม่ได้อยู่ที่ เอ็น จี โอ หรือองค์กรที่ทำอย่างทำเรื่องข้อมูลอย่าง ที ดี ไอ แต่อยู่ที่ว่าสื่อต่างๆซึ่งมีวาระทางการเมืองของตัวเองเนี่ยต้องการเอาเขาไปใช้ประโยชน์ยังไง
ใช่ถูกต้องฮะเพราะว่าเขาจะเลือก
ใช่ไหมฮะ
สี่สิบห้า บริษัทที่เคลียร์ก็ได้หรือเขาจะเขาจะบอกว่าเออมันมีหนึ่งรายเนี่ยแหละที่โอ้โหเป็นเรื่องใหญ่โต
อืม
ครับก็อย่างที่เราหยิบพาดหัวมาโชว์นี่แหละฮะว่าเราก็จะเห็นว่า
ที่น่าสนใจว่าทำไมรอบนี้คนกลายเป็นเชื่อ เอ็น จี โอ มากกว่าหน่วยงานราชการหรือรัฐมนตรีเวลาพูด
คือ แต่ก็พอเข้าใจได้เพราะว่านี่เป็นเรื่องที่จริงๆตอนแรกที่คุยกันเรื่องจำนำข้าวเนี่ยมันก็เป็นเรื่องเรื่องใหญ่สำหรับฝ่ายที่ไม่เห็นด้วยไงแล้วมันมันกะเขาเรียกว่าอะไร
ครับ
the the end justify the mean
ครับ
คือ เป้าหมายในการให้รัฐบาลหยุดโครงการนี้มันเหมือนกับว่าสำคัญกว่า
ครับ
กระบวนการละตอนนี้มันไปอย่างนั้น
แต่ผมว่าการเถียงเรื่องนี้ในแง่หนึ่งก็มีประโยชน์ในที่สุดทำให้เรารู้ว่าข้าวที่เรากินเนี่ยมันมีสารบางอย่างอยู่จริงใช่ไหมที่ผ่านมาเราก็ไม่รู้ว่าข้าวที่เรากินเนี่ยมันมีสารปนเปื้อนทีนี้ประเด็นมันตอนนี้มันมาอยู่ที่ว่าสารเนี่ยกินได้แต่ไม่เป็นอันตรายแต่ว่าผมคิดว่าในแง่หนึ่งทำให้คนรู้ว่าข้าวที่เรากินเนี่ยมันมีอะไรบางอย่างอยู่มากกว่าข้าวด้วยเหมือนกันซึ่งก็เป็นเรื่องที่ดีนะครับ
ครับ ครับ ครับคือแต่แต่คือมันไปดราม่าเกินเกินกว่าสี่สิบปีไม่ได้เพราะว่าจริงๆสินค้าเกษตรทุกชนิดมีสารทั้งสิ้น
ที่ผ่านมามันไปดราม่าเกินความเป็นจริงไง
ฮะ
เพราะฉะนั้นอันนี้มันถึงเป็นประเด็นที่ขบวนการผู้บริโภคในต่างประเทศเขาเติบโตไงเพราะว่าพอคนรู้ว่าข้าวมันเริ่มมีสารเนี่ยมันก็จะนำไปสู่การเรียกร้องให้บริษัทเนี่ยลดการใช้สารพวกนี้ลงใช่ไหมฮะซึ่ง
อ่า ครับ ครับ
อืม
ผมคิดว่าในแง่หนึ่งก็
แต่ว่ามันก็ต้องคิดถึงการรักษาความยั่งความ
ใช่อันนั้นก็เป็นเรื่องที่นักวิทยาศาสตร์ต้องไปไปไปพัฒนาตอบโจทย์ทั้งสองเรื่องไงคือเก็บข้าวยังไงแล้วก็ให้ผู้บริโภคไม่ต้องไม่ต้องกลัวเรื่องพวกนี้มากยังไง
คุณภาพของข้าวตลอด
ครับ
ครับทีนี้มันอ่ะมัน
ถ้า เดี๋ยวเดี๋ยวพักกันนิดนึงฮะเดี๋ยวกลับมาคุยต่อฮะเพราะเขาจะฝังชบฝังชิปในในข้าวด้วยนะฮะไปกันใหญ่แล้วนะฮะเดี๋ยวพักกันสักครู่ครับช่วงหน้ากลับมายังมีเรื่องจำนำข้าวต่อครับ
โอเคฮะ ครับ
อากาศเปลี่ยนแปลงบ่อย ดูแลสุขภาพให้ดี ทิฟฟี่ แผงสีเขียว ทิฟฟี่ สีดูลาคลีนออกซิเจนพลัสจาก ที โอ เอ
ตามติดเจมส์ ยี่สิบสี่ ชั่วโมง พร้อมกัน ยี่สิบหก กรกฎาคมนี้ ถ่ายทอดสดบนมือถือ เฉพาะผู้ใช้ เอ ไอ เอส สามจี สองพันหนึ่งร้อย
เครื่องดื่มเกลือแร่ซันโว ซันโวทุกโอกาสที่สูญเสียเหงื่อจากการออกกำลังกาย
ตามติดเจมส์ ยี่สิบสี่ ชั่วโมง พร้อมกัน ยี่สิบหก กรกฎาคมนี้ ถ่ายทอดสดบนมือถือ เฉพาะผู้ใช้ เอ ไอ เอส สามจี สองพันหนึ่งร้อย
Can I steal a little love? Can I steal a little love? Cool me, honey, I'm on fire. To steal your love is my desire.
Cozy Living ตอบครบจบทุกไอเดีย ทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์ สิบนาฬิกาสามสิบนาทีทาง Voice ที วี
แนวทางปลองดองจะเดินหน้าไปยังไง
คนชนบทตั้งรัฐบาลแต่คนกรุงเทพ